ในโลกยุคปัจจุบันนี้ มนุษย์เราเริ่มมีความเป็นปัจเจกชนมากยิ่งขึ้น คำนึงถึงแต่ความต้องการของตนเอง ขาดการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีแต่ความเห็นแก่ตัว การปลูกฝังให้มนุษย์มีจิตสำนึกและตระหนักถึงการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติสุขนั้น จิตอาสาจึงเป็นเรื่องแรกที่ควรปลูกฝังตั้งแต่ในวัยเยาว์ โรงเรียนเสนาณรงค์วิทยากองทัพบกอุปถัมภ์ได้พบกับสภาพปัญหาที่นักเรียนส่วนใหญ่ขาดจิตสำนึกในการช่วยเหลือโรงเรียน ชุมชน และสังคม การทำความดีของนักเรียนเป็นการทำความดีที่ปราศจากจิตอาสา ต้องให้ครูคอยบังคับและคอยกำกับติดตามอยู่เสมอจึงจะสามารถปฏิบัติได้ อีกทั้งนักเรียนอาศัยอยู่ในสังคมเมือง ครอบครัวเป็นครอบครัวเดี่ยว ขาดการปฏิสัมพันธ์กันระหว่างสังคม จึงส่งผลให้เด็กขาดการบ่มเพาะการมีจิตอาสา และการรับผิดชอบต่อสังคม ปัจจัยนี้จึงเป็นปัญหาที่สำคัญที่ได้กระทบมาสู่โรงเรียนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทางโรงเรียนจึงได้วางแผนหาทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ โดยร่วมกันคิดค้นโครงการที่มีชื่อว่า ทำดีไม่ต้องเดี๋ยว โดยมีเป้าหมายให้นักเรียนทุกคนสามารถทำความดีได้ทุกที่ ทำความดีได้ทุกเวลา ทำความดีได้โดยไม่ต้องรอให้ใครมาสั่ง และทำความดีจากจิตสำนึกของตนเอง โดยมีฐานคิดมาจากโครงการจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร เพื่อปลูกฝังหัวใจของเด็กทุกคนให้เป็นผู้มีจิตอาสา เป็นพลเมืองดีอย่างยั่งยืน การขับเคลื่อนนวัตกรรมทำดีไม่ต้องเดี๋ยว พัฒนานักเรียนสู่การสร้างพลเมืองดีจิตอาสาที่ยั่งยืน ด้วยจิตอาสาโมเดล เริ่มจากการทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง คณะครู และสภานักเรียนทุกคน ให้ร่วมปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างการเป็นผู้มีจิตอาสา และเป็นผู้มีจิตสาธารณะให้กับนักเรียนทุกคน เนื่องจากเด็กสามารถเรียนรู้จากการมีจิตอาสา ผ่านต้นแบบที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของเขา ถ้าเราต้องการจะสอนให้เด็กและเยาวชนมีหัวใจของจิตอาสา และจิตสาธารณะแล้วนั้น เราต้องปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดี ในเรื่องของการเป็นจิตอาสาและจิตสาธารณะให้กับนักเรียนทุกคน จากนั้นผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครูทุกคนต้องร่วมกันสร้างแรงบันดาลใจ และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับจิตอาสา ให้กับนักเรียนทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการมีจิตอาสา และจิตสาธารณะ โดยถอดบทเรียนจากเรื่องใกล้ๆตัว ปัญหาสังคม ข่าว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ให้นักเรียนได้ตระหนักว่าจิตอาสาสามารถนำพาสันติสุขให้เกิดขึ้นในสังคมได้ และในการขับเคลื่อนโครงการทำดีไม่ต้องเดี๋ยว ครูจำเป็นต้องลดบทบาทของตนเองลง ให้กลายเป็นแค่ผู้สนับสนุน และผู้ผลักดันให้สภานักเรียนเป็นผู้นำในการทำกิจกรรมจิตอาสา ด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวของพวกเขา และเปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้ร่วมสมัครเป็นแกนนำจิตอาสา ร่วมขับเคลื่อนการดำเนินงานพร้อมกับสภานักเรียน เพื่อให้นักเรียนทุกคนเป็นผู้นำในกิจกรรม และรู้สึกเป็นเจ้าของการเรียนรู้ที่แท้จริง ไม่รู้สึกโดนบังคับให้ทำ และรู้สึกปลอดภัยในการทำกิจกรรมจิตอาสาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ การดำเนินงานโครงการทำดีไม่ต้องเดี่ยวในระยะเริ่มแรก จะเริ่มจากการสร้างความคุ้นชินผ่านการทำกิจกรรมจิตอาสาอย่างง่ายภายในโรงเรียน เช่น การทำความสะอาดโซนยามเช้า การคัดแยกขยะภายในโรงเรียน การนำน้องๆทำกิจกรรมภายในโรงเรียน การร่วมทำจิตอาสาอย่างง่ายภายในชุมชน เมื่อนักเรียนทุกคนเริ่มคุ้นชินกับการทำกิจกรรมจิตอาสา จนกลายเป็นกิจวัตรประจำวัน ที่ทำโดยไม่ต้องให้ครูสั่ง หรือไม่ต้องให้สภานักเรียนมาบอก สภานักเรียนและผู้นำนักเรียน ก็จะเริ่มขยายกิจกรรมการทำความดีและจิตอาสาออกสู่สังคมมากยิ่งขึ้น เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้เข้าใจถึงสภาพปัญหาและความต้องการของชุมชน โดยร่วมสร้างเครือข่ายกับโรงเรียนต่างๆ ชุมชน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และบุคคลบนโลกออนไลน์ ให้พวกเขาได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อน โครงการทำดีไม่ต้องเดี๋ยว เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งและความยั่งยืน อีกทั้งเพื่อเป็นการฝึกให้นักเรียนสามารถอยู่ร่วมกับบุคคลภายนอกได้อย่างมีความสุข เมื่อนักเรียนทุกคนเริ่มมีหัวใจของจิตอาสาและจิตสาธารณะ จากการดำเนินกิจกรรมจิตอาสาภายในโรงเรียนและชุมชน ทางโรงเรียน สภานักเรียน และทีมอาสาสมัครผู้นำนักเรียน ได้ร่วมกันต่อยอดโครงการทำดีไม่ต้องเดี๋ยว สู่การเคลื่อนไหวทางสังคมในระดับประเทศ เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจถึงสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นภายในประเทศ และใช้พลังของตนเอง ด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธา ร่วมพัฒนาและขับเคลื่อนกิจกรรมจิตอาสา เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหากับความยากลำบาก ในมุมมองที่กว้างขึ้น ซึ่งการเคลื่อนไหวทางสังคม จึงเป็นอีกหนึ่งปฏิบัติการของกลุ่มคนที่มีเป้าหมายเดียวกัน คือต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมที่พวกเขาอาศัยอยู่นั้นให้ดียิ่งขึ้น โดยได้กำหนดกิจกรรมการเคลื่อนไหวสังคม ภายใต้โครงการทำดีไม่ต้องเดี๋ยว เพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวไทย โดยใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นการประชาสัมพันธ์โครงการและกิจกรรม โดยมีกิจกรรมดังนี้
ที่จะพาน้องๆไปช่วยเหลือคนไทย พวกเราคือจิตอาสาพระราชทาน บริจาคฝาทำขาเทียมพระราชทาน กล่องนมเราส่งไปทำหลังคาเขียวกัน เมื่อเกิดอุทกภัยเวียไทยช่วยคน สิ้นปีรวมปฏิทินส่งทำอักษรเบรล เสียงเราสร้างหนังสือให้ผู้พิการสายตา เราภูมิใจที่ได้เป็นจิตอาสาพระราชทาน ว่าออ ว่าออ
การประเมินความมีจิตอาสาของนักเรียน จะดำเนินการประเมินเป็นระยะระยะ โดยให้สภานักเรียนและทีมอาสาสมัครเข้ามามีส่วนร่วมในการประเมิน โดยใช้วิธีการประเมินที่หลากหลาย เช่น การสังเกต การสัมภาษณ์ การตรวจงานที่ปฏิบัติจริง และการประเมินความพึงพอใจ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นจริง ผลจากการประเมินพบว่า คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนตั้งแต่ปีการศึกษา 2559 จนถึงปัจจุบันอยู่ในระดับดีเยี่ยม โดยเฉพาะผลการประเมินในข้อที่ 8 มีจิตสาธารณะ มีผลเฉลี่ยร้อยละ 100 ซึ่งถือว่าโครงการทำดีไม่ต้องเดี๋ยว สามารถพัฒนานักเรียนให้เป็นพลเมืองดีมีจิตอาสาที่ยั่งยืนได้ เป้าหมายสุดท้ายของโครงการทำดีไม่ต้องเดี๋ยว คือการที่นักเรียนได้ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงทุ่มเทพระวรกาย ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ โดยคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของราษฎรเป็นสำคัญ โดยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสาน รักษา และต่อยอด งานจิตอาสา ภายใต้โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อสร้างสรรค์สังคมให้เต็มไปด้วยพลเมืองดีมีจิตอาสา ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มาทำดีไม่ต้องเดียว เพื่อสังคมไทยจะได้ไหม ทำดีไม่ต้องรีรอ ทำดีไม่ต้องรอใคร ทำได้ทุกที่ทุกเวลา ดำเนินงานจิตอาสา ร่วมพัฒนาโรงเรียนแล้วก็ชุมชน เพราะอยากขับเคลื่อนสังคม อยากให้ช่วยเหลือกันและกัน ขอเพียงแค่เธอมาทำดี มาร่วมทำดีไม่ต้องเดียว